สวัสดีค่ะ ที่นี่ห้องฉุกเฉิน ห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติค่ะ ห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติมีทั้งหมด สี่ ห้องผ่าตัดนะคะ ห้องผ่าตัดแรกก็คือห้องผ่าตัดสอง ใช้สำหรับผ่าตัดทางกระดูกและข้อค่ะ ตอนนี้ก็มีเคสอยู่นะคะ เป็นเคสผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมค่ะ ต่อไปเป็นห้องผ่าตัดสามค่ะ ใช้ผ่าตัดทางศัลยกรรม โสตศอนาสิกและสูติค่ะ ห้องผ่าตัดที่สี่นะคะ จะเป็นห้องผ่าตัดทางจักษุค่ะ ก็จะมีกล้องส่องตานะคะ ห้องผ่าตัดสุดท้ายค่ะ เป็นห้องผ่าตัดเจ็ด เป็นห้อง Negative Pressure ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอผู้ป่วยชายโรงพยาบาลค่ายจิรประวัตินะคะ พี่ดีว่า อาร์ ที เอ็น ซี รุ่น ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ไปดูกันเลย
หอผู้ป่วยหญิงและกุมาร มาดูบรรยากาศภายในหอผู้ป่วยกัน ที่น่ารัก ใจดี เป็นกันเอง รับส่งเวรกันอยู่เลย ตั้งใจทำงานกันสุดๆ พี่ๆ คะ ทักทายน้องๆหน่อย
หอผู้ป่วยหนักโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ สามารถรองรับผู้ป่วยหนักได้ถึง สี่ เตียง ให้การบริการดูแลรักษาผู้ป่วยวิกฤต ทั้งกำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป ด้วยมาตรฐานทางการแพทย์ การพยาบาลที่ดูแลแบบองค์รวมทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ร้อยโทพิชพลสีขาว พยาบาลแผนกส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายจิรประวัตินะครับ เป็นพยาบาลทบรุ่น ห้าสิบสี่ ครับ แผนกของพี่นะครับก็จะดูแลเรื่องงานส่งเสริมสุขภาพนะครับ การเยี่ยมบ้านนะครับ การงานอสมนะครับ การคัดกรองผู้ป่วยเชิงรุกนะครับ รวมไปถึงงานเวชกรรมป้องกันนะครับ ดูแลสุขภาพทหาร ป้องกันโรคลมร้อน ตรวจสุขาภิบาล การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อนะครับ พี่อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจิรประวัติด้วยกันนะครับ และพี่จะรอนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสโรชาเข็มเล็กนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกตนะคะ ของพี่เอ่อทำตำแหน่งอัตราจ้างนะคะ ในตำแหน่งของพยาบาลนะการทำงานเนี่ยก็คือดีเลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนพี่น้องนะคะในการทำงาน การจัดตารางเวรก็คือพวกเราก็คือจะมีการจัดตารางเวรแบบหมุนเวียนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือประทับใจก็คือมีให้เราสามารถเลือกวันหยุดของตัวเองได้นะคะ เช่นเดือนหน้าเราอยากหยุดวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่จัดตารางเวรก็สามารถจัดลงล็อกวันหยุดให้เราได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้วันวันลานะคะนะคะ ในโรงพยาบาลของเราก็จะมีแคนทีนนะคะ อาหารเนี่ยต่างๆเนี่ยก็คือมีหลายร้านนะคะ ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ในขณะที่ถ้าวันไหนพี่ไม่ได้ทำกับข้าวมา พี่ก็จะสั่งอาหารของโรงพยาบาลนะคะ ที่โรงพยาบาลก็จะมีเกี่ยวกับคาเฟ่นะคะ ของเราเนี่ยเน้นราคาถูกอร่อยนะคะ ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ
สำหรับสวัสดิการที่พยาบาลอัตราจ้างจะได้รับ ได้แก่บ้านพักหนึ่งหลัง
สำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากออกกำลังกายแล้วก็มีสนามให้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่เลยค่ะ
จุดเช็คอินแห่งหนึ่งของเมืองนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองญวนชวนรักนะคะ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็มีเทศกาลมากมายนะคะ อีกหนึ่งเทศกาลที่จังหวัดนครสวรรค์ให้ความสำคัญนะคะ ก็คืองานตรุษจีนนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันกับหมอ intern นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิชนันท์คงพาณิชย์ intern หนึ่งโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานตรุษจีนกันดีกว่านะคะไปค่ะ
ค่ะสำหรับงานตรุษจีนจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ในช่วงปลายเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์อิงจากวันตรุษจีนนะคะ ซึ่งในปีนี้จะตรงกับวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมทั้งหมด สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะคะ โดยภายในงานจะมีกิจกรรมไฮไลท์อย่างขบวนแห่ การแสดงศิลปวัฒนธรรมจีน ตลอดจนการไหว้เจ้า เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง
สถานที่ต่อไปสำหรับใครสายช้อปปิ้งสายเดินห้างก็มาที่เซ็นทรัลกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย